เสิร์ฟต่อครับสามต่อหนึ่ง เราสวนกลับได้แต้มนี้ครับทัดดาว
ครับ
นี่ครับกองเชียร์ไทยวันนี้มาอีกหลายร้อยคนนะครับร่วม หนึ่งพัน คนฮวาซองสปอร์ตคอมเพล็กซ์ในฮวาซอง
ครับลูกนี้เป็นลูกบี
โควิช เอาละครับตั้งได้ง่ายๆหน่อยบอลเร็วทัดดาวครับสวยงาม ทัดดาวนึกแจ้ง
ครับนี่แหละครับฉีกสองหัวเสาครับลูกมาครับขวานี่ไหลยาวของทัดดาวนึกแจ้งครับ
นะครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกพุ่งดีเหลือเกิน under ไปครับให้ตีแบบแก้แล้วทำได้ดีทีเดียวครับแต่ว่า เป็น free ball ของเราได้บุกเลยครับ ดุสราให้บอลเร็วเรียบร้อยครับบอลเร็วทัดดาว
ครับด้านหน้านะครับมีเสาหัวเสาทางด้านขวาครับ แหมก็เลือกจับลำบากนะครับ
วอลเลย์บอลทีมไทยชุดนี้นี่เสิร์ฟครับนิโคลิช นุสราให้บอลเร็วไม่เหลือครับ ทัดดาว
ครับเป็นลักษณะการใส่พานนะครับลูกนี้ บอลบีควิกครับบอล
อือหือเสิร์ฟดีจริง ไหลมาแล้วอย่างนี้ ถ้ารับได้ก็ ยอดหญิงไปเลยนะครับซาโนะเจอลูกไหล
นี่ครับทัดดาวครับไหลหลังยาวครับหลบมุมตรงครับสุดปลายมือ ของอีก
แต้มแล้วนะครับ นุสราให้นี่แหละครับ สมควรต้องได้แต้มแล้วจัดให้เลยนะครับ ทัดดาว เชียร์ทีมไทย บอลเร็วโอ้โห
สมบูรณ์แบบครับ
ตรงนี้นี่ ให้บล็อกกันทั้งทีมก็เอาไม่อยู่สามสิบห้านะครับมัน ยอดเยี่ยมมาก แต่ว่าเราก็ยอดเยี่ยมผาประไพพันธ์ให้มาอิบาตะ under เอาละครับ free ball เลือกให้ไหลมา รับออกครับรับออก คะแนนของเรา
นี่ครับทำให้ อิบตะจะต้อง
สิบสามปีครับ นุสราไหลหลังให้ไม่เหลือครับโอ้โห มานี่ทัดดาวก็มาแทน อมพรย่าผาได้เรายังนำอยู่นะครับ พลิกเน็ตได้แต้มโอ้โห
อ่า
ตรงนี้ตีเกือบติดนะครับแต่ว่าโชคดีที่สูงพอนะครับเสิร์ฟต่อนะครับอีเจยอง ให้ไหลมาตีแล้วครับเป็นทัดดาว อีเจยองเสิร์ฟ ให้โอ้โหแม่ตัวหล่นมาแล้วแต่แก้ดีมากที่กระโดดขึ้นไปนี่ตัวจังหวะหล่นมาแล้วนะครับทัดดาว
ครับครับ ครับ แล้วก็ตบฉีกลงไปในจัง